มาช่วง ดีสุดก็คือช่วง5 โมงเย็น6 โมงประมาณนี้ครับอุดหนุนได้เลยครับ ชิ้นละ20ทอดก็มีนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ จะเอาทอดหรือไม่ทอดนะครับ ทอดฟรีนะครับ ที่นี่ทอดฟรี มีปลาดุกขุนแผนปลาทอดนะครับ สวัสดีครับ ขุนแผนปลาทอดนะครับ ทอดร้อนๆนะคะสั่งได้นะครับ อยากได้แบบตรงช่วงนี้มันกำลัง ปลาทูเนื้อมันนะครับ ช่วงนี้กำลังมันเลยนะครับ คู่กันเลยนะครับ คู่กันเลยนะครับ อร่อยอร่อยเลยนะครับ ตลาดครบวงจรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีตอน บ่ายสามไม่ใช่5:30นะครับ5 โมงเย็นนะครับ ก็อยู่ที่ ตลาดครบวงจรเหมือนเดิมครับ อยู่หน้าร้านพ่อค้าเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเดินดู กับข้าวนะครับ ของกินที่อยู่ในตลาดนะครับ วันนี้จะไปโซนที่3นะครับ โซนข้างหลังนะครับ ไปดูว่ามีอะไรมาขายบ้าง มีกับข้าวอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ลูกค้ากำลังจะเดินนะครับ เดินนะครับ อากาศแดดร่มลมตกเลิกงานกันแล้ว5:30นะครับ เดี๋ยวเดินไปข้างหลังครับ ตรงนี้ก็จะเป็น JM Japan ผักสดนะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง3 ทุ่มนะครับ ก็จะมีผักหลายอย่างนะครับ เยอะแยะเลยครับ ลูกค้ามาเลือกได้เลยนะครับ ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่นนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพนะคะตลาดครบวงจรนะคะ ว่างเรียนเชิญนะคะที่นี่มีอาหารหลากหลายนะคะ
ครับ โอเคมาอุดหนุนได้นะครับ เปิดทุกกันครับบ่าย2 โมงนะครับ จนถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยนะครับ2 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่ตลาดครบวงจรครับ ผลไม้ปั่น อร่อยที่สุดในตลาดเลยนะครับอยากได้เมนูไหนก็มาสั่งได้เลยครับ
ค่ะ
นี่ครับ ผักสดก็ยาวไปถึงนู่นครับ ลูกค้ากำลังมาครับ มาทางนี้ก็เป็น นะครับป้าชอยนะครับป้าชอยกำลังนะสวัสดีครับป้าชอยอันนี้ส้มตำนะครับ ส้มตำสวัสดีครับ ตัวจริงมาแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
ไปพักผ่อนมาแล้วนะครับนี่ส้มตำปูปลาร้านะครับตำแซ่บนะครับ มีหลายเมนู สั่งได้ อันนี้ตำอะไรครับ
อันนี้ตำซั่วค่ะตำซั่วขนมจีนค่ะ
ตำซั่วนะครับ ตำซั่วขนมจีนนะครับ
จ้า
มีหลายเมนูนะครับ อร่อยมากนะครับ เปิดตั้งแต่เที่ยงนะเที่ยงจนถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับ ลูกค้ามาสั่งได้เมนูเป็นโอ้โหเยอะมากครับข้างล่างก็คือสั่งได้เลยนะครับ อร่อยอร่อยทุกเมนูเลยนะครับ เปิดทุกวันครับ เปิดทุกวันส้มตำปูปลาร้านะครับ มาตรงนี้ก็เป็นป้าช้อยเหมือนเดิมป้าช้อย gift shop 5 บาท 10 บาท สวัสดีครับป้าช้อย สวัสดีอีกรอบครับ5 บาท 10 บาท เปิดนะครับ ขายไปแล้ว2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กลับบ้านขายนานไม่ได้ครับ เหนื่อยครับ ขายแค่นี้แหละนี่ผักสดก็ถึงข้างหลังเลยฝั่งนี้จะเป็นพวก พริกนะครับ พริกมะเขือพวก นี่ครับมีแต่พริกนะครับ มาอุดหนุนได้นะเปิดทุกวันเหมือนกันนะครับ ทางนี้ก็ปลาทูทองสวัสดีครับคุณแม่ ปลาทูทองครับเฮลโล มาแล้วครับทอดฟรีนะครับ
ทอดฟรีนะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ทอดฟรีหมดนะครับ มีปลาทูมันด้วย
ใช่จ้า
อร่อยอร่อยทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับบ่าย 2:30 นะครับจนถึง เกือบ3 ทุ่มได้นะครับ 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับตลาดครบวงจร เดี๋ยวเดินลงไปข้างหลังครับ ไปข้างหลังเขาชุมนุมอะไรกันไม่รู้ร้านนี้เขาไม่ขายของกันเหรอ รังสิตติดกะเพราเขาไม่ขายของกันเหรอร้านนี้
ครับ
สวัสดีครับพ่อค้า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมขายครับก็เหมือนเดิมตามคอนเซ็ปต์
คอนเซปต์โอ้วันนี้ไก่ชิ้นใหญ่
ครับ ใช่ ใช่ชิ้นใหญ่ครับวันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นส่วนตรง อก ล่างซ้ายของไก่ปีกขวาบนครับใช่
อ๋อ มันเลยแน่นใช่ไหม
มันแน่นครับพอกัดไปปุ๊บมันจะไออันแรกมันจะนุ่มแต่อันนี้มันจะออกแน่นหน่อยนิดนึงใช่
แน่น อ๋อ เห็นไหมเมนู
แต่อร่อยเหมือนเดิมครับรับประกัน
อร่อยเหมือนเดิม
ถ้าไม่อร่อยก็เดี๋ยวมาหาพี่พงษ์ได้เลยครับจัดการพี่พงษ์ได้เลย
ได้ เดี๋ยวซื้อผงนัวไว้รอ
อ่าจะได้อร่อยแน่นอน
<laughs> ถ้าไม่อร่อยใช่ อุดหนุนได้เปิดทุกวันหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะ
แล้วก็ ใช่วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้ว
วันอาทิตย์วันเดียว
ก็โทรมาได้ครับจองล่วงหน้าได้
นี่เบอร์โทรนะครับโทรมา
ออกสถานที่ได้เหมือนกัน
ได้ ทำได้เป็นข้าวกล่องขอบคุณครับ ข้างๆก็จะเป็นน้องอุ๋มอิ๋มนะครับ อุ๋มอิ๋มคอหมูย่างสวัสดีครับ ย่างอบร้อนๆเลยนะครับน่ากินมากเลยครับมีซี่โครงด้วยนะครับ มีซี่โครงนะครับ แล้วก็ไส้นะครับไส้ย่างขีดละ20 บาทนะครับคอหมูก็40 บาทนะครับเปิดทุกวันนะครับ ถ้าไม่เจอแม่ค้าก็โทรสอบถามได้นะครับมีหลายสาขา สแกนได้เลยนะครับสแกนแล้วก็
จ่ายล่วงหน้า
จ่ายล่วงหน้าไปก่อนอุดหนุนได้เปิดทุกวันนะครับ <laughs> สแกนถ้าเนี่ยเจอสแกนร้านไหนสแกนได้เลยนะครับ FC ทุกคนครับสวัสดีครับ ไม่ใช่ add ไลน์นะครับสแกนเลย QR code นะครับไส้กรอกอีสานนะครับ คุณป้าก็จะมีวุ้นเส้นไม่เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวหมูล้วนนะครับ แล้วก็ไส้อั่วหนังกรอบนะครับ ขิงดองอร่อยอร่อยเปิดทุกวันท้ายตลาดครับ ไม่มีวันหยุดราชการครับเพราะว่าไม่ใช่ราชการนะครับเลยหยุดไม่ได้ อุดหนุนอร่อยมากครับนี่ป้าย่างร้อนๆทุกวันทุกวันเลยนะครับมาได้เลยตลาดครบวงจร มาข้างหลังก็เป็นน้องพลอยคนสวยนะครับน้องพลอยพิซซ่านะครับสวัสดีครับ พิซซ่าอบร้อนๆนะครับเปิดทุกวันเหมือนกันนะครับบ่าย 2 โมงจนถึง2 ทุ่มโดยประมาณนะครับถ้าหมดเร็วก็ประมาณ1 ทุ่มนะครับมาช้าอดนะครับ มาช่วง ดีสุดก็คือช่วง5 โมงเย็น6 โมงประมาณนี้ครับอุดหนุนได้เลยครับ ชิ้นละ20นะครับยกถาด150นะครับ อบร้อนๆเลยมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ตลาดครบวงจรแล้วครับ ครับ มาข้างหลังนะครับก็จะเป็นส้มตำไก่ย่าง พ่อค้ามาแล้วครับสวัสดีครับพ่อค้า อันนี้มือย่างครับ อร่อยนะครับไก่อร่อยมากครับ ไม้ละ10 บาทไม่แพงนะครับถ้าเป็นอก อ๋อเป็นปีกนะครับ ก็10 บาทถ้าเป็นอกก็45 บาทนะครับส้มตำนะครับ นี่ส้มตำมีหลายเมนูสวัสดีครับแม่ค้า ลูกค้าโทรสั่งได้นะครับเบอร์โทรมีข้างล่างนะสอบถามได้มีหลายเมนูนะครับอยากได้แบบไหนก็สั่งได้อยากได้ร้อนๆก็สั่งได้เบอร์โทรข้างล่างเลยนะครับอุดหนุนได้ เปิดทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาสลิดแดดเดียวนะครับทอดนะครับมีแบบ ไม่ทอดก็มีนะครับลูกค้าเลือกได้เลยนะครับจะเอาทอดหรือไม่ทอดนะครับทอดฟรีนะครับที่นี่ทอดฟรีมีปลาดุกปลาช่อนนะครับปลานิลนะครับ ทอดที่นี่ดีกว่าครับไปถึงบ้านทานได้เลยครับนี่เมนูนะครับ อุดหนุนได้เปิดทุกวันเหมือนกันครับท้ายตลาดนะครับท้ายตลาดเดินตรงเข้ามาซอยที่2ครับ ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น นะครับอาหารทะเลนะครับอาหารทะเล ทะเลสดนะครับมีกุ้งปลาหมึกนะครับ ปูนะครับ โอ้พ่อค้าจัดให้ด้วยสวัสดีครับพ่อค้า
ดีครับ
โอ้ มีแกะให้ด้วยนะครับกุ้งปูครับไม่ใช่กุ้งนะครับ กุ้งนี้ต้องไปแกะเองใช่ไหมครับพ่อค้า
บางทีก็แกะให้ครับถ้าว่าง
อ๋อบางทีก็แกะให้โอ้โหพ่อค้าใจดีมากว่างๆพ่อค้าจะแกะให้นะครับ อุดหนุนได้เปิดทุกวันนะครับบ่าย 2:30 จนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับตลาดครบวงจร มาทางนี้ก็จะเป็น หมาล่านะครับหมาล่าไม้ละ10 บาทนะครับสวัสดีครับ เปิดทุกวันเหมือนกันนะครับเปิดทุกวัน10 ฟรี1ไม้นะครับ10 ไม้ฟรี1นะครับตลาดครบวงจรข้างล่างข้างหลังเลยนะครับซอยที่2ครับ ย่างร้อนๆมาช้าคิวยาวนะครับ มาช้าคิวยาวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมูนะครับ หมูสดนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยอยากได้แบบไหนนะครับเปิดทุกวันเหมือนกันครับบ่าย 2 โมงจนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ เป็นเนื้อเป็นสันเป็น เครื่องในนะครับมีหมด3ชั้น4ชั้นสวัสดีครับพ่อค้า อันนี้พ่อค้าอยู่ประจำนะครับ อุดหนุนได้นะครับอยากได้แบบไหนก็สั่งได้ มาทางนี้ก็จะเป็น ร้านนุชปลาทอดนะครับหรือว่าขุนแผนปลาทอดนะครับสวัสดีครับ ขุนแผนปลาทอดนะครับ ทอดร้อนๆนะครับร้อนทุกจานนะครับอร่อยด้วยครับ 40 บาทนะครับกรอบมากกินไปแล้วนะครับอร่อยมากหอมอร่อยครับเปิดทุกวันครับบ่าย 2 โมงนะครับเป็นปลาแดดเดียวนะครับบ่าย 2 โมงจนถึงเกือบ 2 ทุ่มครับถ้าหมดเร็วก็ทุ่มหนึ่งก็หมดแล้วนะครับ รีบมากันเลยครับ ข้างหลังก็จะเป็นตองเจ็ดไก่สดนะครับ ไก่สดตองเจ็ด ร้านพี่หมูนะครับ โทรสั่งได้นะครับเบอร์โทรข้างบนสั่งได้เลยนะครับขึ้นได้ครับไม่เป็นไรครับ วันนี้พ่อค้าอยู่คนเดียวก็จะช้าๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับได้ไก่สดทุกคนครับ
ครับขอบคุณนะครับขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับพี่
โอเคโอ้พ่อค้าบริการดีมากเลย นี่ครับ
ไม่เอาเท่านี้เนาะ
เป็นไก่สดนะครับไก่สดนะครับเครื่องในนะครับเป็นตัวก็มีครับ ตัวใหญ่ๆอยากได้เป็นตัวไปทำเองก็มีครับหรือว่าเป็นชิ้นส่วนไก่นะครับมาอุดหนุนได้นะครับ ตลาดครบวงจรครับตองเจ็ดไก่สด มาข้างหลังตรงนี้นะครับ อย่าลืมครับ ปลาทูแม่กลองเรานะครับเอาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วตอนนี้เป็นผลปลาทูแม่กลองโอ้ป้ายใหม่ด้วยสดใสมากเลยครับเบอร์โทรมีให้นะครับ สวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โทรสั่งพ่อค้าได้นะครับใครอยากได้เป็นแบบเยอะๆนะครับ
เดี๋ยวสั่งได้ครับมีส่วนลดครับ
มีส่วนลดนะครับหรือว่ามาที่ตลาดมาดูที่ตลาดเลยครับนี่ตัวใหญ่ๆครับ80 100คู่กันเลยนะครับคู่กันเลยนะครับอร่อยอร่อยเลยนะครับตลาดครบวงจรครับทอดฟรีทุกตัวนะครับ
ทุกตัวครับผม
เห็นไหมครับทอดฟรีทุกตัว ขาสั่งได้นะครับอยากได้แบบตรงช่วงนี้มันกำลัง ปลาทูเนื้อมันนะครับช่วงนี้กำลังมันเลยนะครับ ก็ มาอุดหนุนเลยครับปลาทูแม่กลองเรามีเบอร์โทรก็โทรสั่งสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาตรงแม่ดีกว่าตรงฝั่งนี้ไก่สดตองเจ็ดสวัสดีครับคุณแม่วันนี้คุณแม่ จะทำไม่ทันแล้วนะครับ ขายเดือดลูกค้ารุมๆเลยนะครับ
มาไวค่ะ
มาไวนะครับ ก็คุณแม่ก็เปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับเที่ยงจนถึง3 ทุ่มเลยครับประมาณ3 ทุ่มปิดไฟบางทีก็ยังขายนั่งอยู่นะครับเดินเข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ มีไข่นะครับ0ถึงเบอร์3ครับไข่เป็ดนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเมืองเพชรนะครับด้วยอุดหนุนได้นะครับ ข้างหลังเราก็จะเป็นหลวงคิดแกงใต้แล้วนะครับ หลวงคิดแกงใต้วันนี้มี ปลาทูสายบัวนะครับ แล้วก็ ผัดสตอนะครับ หมูผัดสตอเป็นอาหารใต้นะครับสวัสดีครับน้องจอย ลูกค้าจะเยอะมากนะครับร้านนี้ มาช้าหมดนะครับ มาช้าหมด มีเมนูเยอะแยะเลยครับ อร่อยอร่อยทุกอย่างนะครับ โทรสั่งโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรมีข้างบนนะครับ ตลาดครบวงจรนะครับ ลูกค้าจะซื้อด้วย เดี๋ยวไปข้างหลังครับไปข้างหลัง ซอยนี้ของกินเยอะครับโซนข้างหลังก็ของกินเยอะครับ มาข้างหลังก็จะเป็น พี่ฝนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อค้า
ครับ
พ่อค้าสุดหล่อนะครับ มือเจียวไข่ครับ
หน้าตาดีเจียวไข่ก็อร่อยด้วยนะ
เจียวไข่ก็อร่อยครับ นี่ครับเจียวร้อนๆทุกวันครับ เปิดทุกวันครับไข่เจียวนะครับปลาทูนะครับน้ำพริกนะครับ น้ำพริกผักนะครับ
ใหม่สดใหม่เลยจ้า
นี่เห็นไหมครับแกงส้มไข่ปลาแบบล้นเลยครับ ต้มจืดนะครับต้มจืดร้อนๆเลยครับ ลูกค้ามาอุดหนุนได้นะเปิดทุกวันนะครับร้านพี่ฝนเปิดทุกวันนะครับเบอร์โทรสั่งได้น้ำพริกมีนะครับน้ำพริกมีโทรสั่งได้นะครับหรือว่ามาอุดหนุนที่ตลาดได้เลยครับตลาดครบวงจรครับ ตั้งแต่บ่าย3 โมงจนถึง3 ทุ่มได้นะครับ ข้างหลังก็เป็น หมูกรอบอตก.เจ้าเก่านะครับสวัสดีครับ หมูกรอบเราเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมอร่อยมากๆครับ สั่งได้นะครับอยากได้หมูกรอบไป ทำกินนะครับงานโรงงานเลี้ยงนะครับสั่งได้เลย นะครับแล้วก็มีลิ้นหมู หัวหมูนะครับ แล้วก็มีตะเพียนต้มเค็มนะครับ ตะเพียนต้มเค็มปลาทูต้มเค็มนะครับ มาร้านนี้เลยครับหมูกรอบอตก.แล้วก็น้ำพริกนะครับแบบ แห้งนะครับสั่งได้นะครับมี ทุกรายการทุกอย่างเลยนะครับแจ่วบองนะครับอุดหนุนได้ลูกค้าเยอะนะครับโทรได้นะครับเบอร์ข้างล่างเลยใครยังไม่เจอเบอร์ก็เบอร์ข้างล่างโทรได้ครับหรือว่า เม้นไว้ใต้คลิปให้พ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้าจะมาขอเบอร์ให้นะครับถ้าไม่เบอร์ไม่เห็นเบอร์นะครับตรงนี้ก็น้องโมโมนะครับ แกงเห็ดเพื่อสุขภาพเลยครับน้องโม แกงเห็ดไก่ใต้น้ำนะครับต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ แล้วก็ต้มปลานิลนะครับ แล้วก็ต้มแซ่บขาหมูนะครับ ตลาดครบวงจรครับเปิดทุกวันเหมือนกันน้องโมตั้งแต่บ่าย3 โมงจนถึง3 ทุ่มได้เลยนะครับข้างหลังก็จะเป็นผลไม้นะครับร้านน้องน้ำเหมือนเดิมครับแผงยาวไปถึงข้างหลังเลยครับ ร้านน้องน้ำนะครับผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ แตงโมนะครับมีหมดสวัสดีครับน้องน้ำ มะยงชิดนะครับโอ้โหจะหมดแล้วมะยงชิดนะครับ เหลืองแบบอลามเลยลูกใหญ่มากนะครับสวยงามมากครับน่ากินหวานด้วยนะครับลูกค้าเลือกได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ แม่ค้าให้เลือกเลย เปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึง3 ทุ่มเลยนะครับ ท้ายตลาดนะครับซอยที่3นะครับเดินตรงเข้ามาเลยครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับผลไม้สดนะครับ ร้านน้องน้ำหลังจะเป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะครับพักผ่อนก็แวะมาได้เดี๋ยวไปข้างหลังครับเป็นร้าน ป้าหมวยนะครับร้านป้าหมวย ป้าหมวยเสื้อผ้านะครับ ก็มีเสื้อผู้ชายผู้หญิงนะครับ100 120ไม่แพงครับไม่เกิน200นะครับตลาดครบวงจรครับข้างหลังเลย ข้างหลังสุดก็จะเป็นนี่เลยทุเรียนครับ มาแล้วเมื่อวานหยุด สวัสดีครับ เมื่อวานหยุดเมื่อวานหยุดมาแล้ววันนี้ โอ้โหของไม่พอขายเลยนะครับ โอเคครับ ครับ มาอุดหนุนได้นะครับเบอร์โทรนี้โทรถามได้ก่อนนะครับสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็มาหรือว่ามาที่ตลาดนะครับ ภูใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ขีดละ45 บาทแกะใหม่ทุกวันนะครับ ตลาดครบวงจรเดินตรงเข้ามาก็จะเจอเลยครับข้างหลังมีตู้แช่อย่างดีเลยนะครับอยากได้แบบเย็นๆกรอบๆนะครับอุดหนุนได้นะครับ อ๋อมีทุเรียนเขาเรียก ทุเรียนกรอบอ๋อนี่มีทุเรียนกรอบด้วยนะครับ อุดหนุนได้เลยครับ ครับข้างหลังก็จะเป็นแม็กยูเทิร์นนะครับ Salon and Barber นะครับ ตัดผมชายตัดผมหญิงนะครับโทรหาช่างได้วันนี้ช่างยังไม่ว่างนะครับโทรหาช่างได้เผื่อช่างไม่ว่างใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อูมามิ
สวัสดีครับผมมีเพื่อนใหม่อีกแล้วเพื่อนใหม่ชื่อว่าอะไรครับ เพื่อนใหม่อีกแล้วเหรอเทล อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นร้านเล็บสวยนะครับนี่เบอร์ช่างนะครับโทรหาช่างได้นะครับ หาช่างได้เลยเดี๋ยวเราไปข้างบนอันนี้ก็เป็นร้านเทลครับสวัสดีครับคุณแม่ ร้านเทลร้านเทลครับของเล่นนะครับรองเท้าข้างบนนะครับ อุดหนุนได้เปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจรนะครับ ในร้านสุดท้ายเราก็จะเป็นผักสดจาก นครนายกนะครับอำเภอบ้านนานครนายกครับเป็นผักสวนนะครับจาก บ้านนาเลยนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้สักพักในบ่าย3 โมงสวัสดีครับคุณพ่อ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับเพิ่งจัดร้านเสร็จนะครับเพิ่งจัดร้านเสร็จเป็น ผักสวนนะครับสวัสดีครับ อุดหนุนได้เลยนะครับใครมองหาผักแบบบ้านๆผักสวนนะครับ สวยๆเลยนะครับมาจากบ้านนาเราเลยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงนะครับ
เพิ่งมาถึงก็เลยจัดของยังไม่เสร็จ
กำลัง จัดของไม่เสร็จนะครับมาได้นะครับจนถึง3 ทุ่มเลยนะครับ3 ทุ่ม
หน่อไม้ก็มีนะ
นี่หน่อไม้สดต้มนะครับหน่อไม้สดต้ม
อร่อยรับประกันค่ะ
รับประกันเลยนะครับแม่ยกมาเองนะครับยกมาจากนครนายกเลยนะครับ เป็นผักสวนนะครับมาอุดหนุนได้แม่ก็เปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจรนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ผลไม้ปอกนะครับเป็น สับปะรดวันนี้หมดแล้วนะครับสวัสดีครับ อุดหนุนได้เปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจรนะครับก็ฝาก อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเราได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี